ตอนนี้ก็ประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆร้องดัง ดังมากเลยจนพ่อนอนไม่หลับ อ้าวต้องตื่นเข้ามาดู เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า เปล่าสบายดี นอนอยู่บนขอนไม้ สบายเฉิบเลย ร้องเสียงดัง อ้าว ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มละ ต้องเอาไฟฉายมาส่องดู โอ้ สบายดีสบายดี ไอเราก็เป็นห่วง เนาะ อืม บางทีร้องเสียงดังๆ เสียงหลงนี่เราต้องลุกมาดูบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยเขาร้องแบบธรรมชาติธรรมชาติ มาดูนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ประมาณ ตีสี่เอ้ยตีห้า ตีห้านะครับ เนี่ยพามาดูเจ้า กบน้อยนะครับ อ้าวกลางคืนก็กลับมา กลางวันก็ ออกไปเที่ยว นะฮะ อันนี้ผมเองก็ใช้ไฟฉายส่องเอานะ นี่ไฟฉายจากมือถือ นะส่องเอา คือ เขาเคยเขาชินละ เขาไม่กลัวละ นะครับ ในการที่ มีไฟ นะฮะ นี่ถ้าจะกอดเขาก็จะร้องอบอบอบเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ ไม่ร้องนะครับ อืม อืม ไม่ร้องไม่ร้อง อืม ตอนนี้ก็อยู่แบบ สบายสบายนะฮะ นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูตัวข้างหลังด้วย อ่ะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะ อืม ส่องไฟส่องไฟ อืม นี่ก็เป็น ต้นไม้ เรามาปลูกเอาไว้นะครับ คือบางครั้งนะฮะ เราเลี้ยงเนี่ย ถ้าน้ำมันสะอาดเกินไปอ่ะเขาไม่ชอบ อ่า เขาชอบแบบ แบบน้ำต้อง ต้องไม่สะอาดนะ ต้องไม่สะอาด นะครับ อืม อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ วันนี้ตื่นแต่เช้า มาไลฟ์สดนะฮะ เจ้า กบน้อย ผู้น่ารัก นะตอนนี้กำลังลอยคออยู่ อืม ตอนนี้ผมใช้ไฟฉาย จากมือถือนะ เขาไม่กลัวครับ ผมว่าจะอุ้มแล้วก็จะให้มันร้องอบอบคง ไม่ได้ร้องอ่ะนะ อืม นี่ให้ดูให้ดู ครับ ตอนนี้กำลัง ลอยคออยู่ นะ ลอยสบายสบาย ให้เขามีการลอยคอบ้าง นะครับ อืม ตอนนี้ ก็ขยับขยาย นะฮะ อ่ะ ให้ดูให้ดู นี่คืออีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะ นู่น อ่ะ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณท่านที่ เข้ามาชมนะครับ วันนี้เช้าเช้า อ่า ตอนนี้กำลังจะหกโมงละ ท่านกำลังจะออกไปทำงาน นะครับ วันนี้วันอะไรเอ่ย วันนี้วันพฤหัสเนาะ อ่า วันพฤหัส วันพฤหัสเช้าๆออกไปทำงาน อ่ะ ต้องขอขอบคุณท่านที่ เข้ามาชมนะ อย่าลืมนะ ส่งหัวใจรัวๆกันแล้วกัน เนี่ย นอนสบายนะครับ บริเวณนี้กว้างครับ นะ บริเวณกว้าง กว้างมากครับ เช้าๆนะครับ ผมก็จะไลฟ์สด อ่ะ เช้ามืดบ้าง สายบ้าง บางทีสาย ผมมาไลฟ์ประมาณ ประมาณสักเจ็ดโมงแปดโมงอ่ะ น้องเขาออกไปเที่ยวละ ไม่เจอน้อง อ่ะ ขอบคุณครับท่านที่ให้หัวใจ นะ ไม่เจอน้อง น้องก็จะ ออกไปเที่ยวละ อืม สบายครับ ลอยคอเล่น อ่ะ ขอบคุณขอบคุณครับที่ให้รูปหัวใจ นะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท่านที่กดถูกใจนะฮะ ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณ ขอบคุณ อ่ะ ให้ดูตัวนี้ละ เดี๋ยวเราไปเดินไปหลังไปฉายละ เพราะผมส่องเขาทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน นะ เขาไม่กลัวแสงไฟละ ผมจะมาจุ๊บก่อนนอนนะฮะ มาทักทายก่อนนอนแล้วก็มาทักทายตอนกลางวันนะครับ อืม เราก็ต้องมีการสัมผัสนะฮะ สัมผัสเขา อ่า วันละหนึ่งครั้งอย่างน้อยนะฮะ สัมผัสตอนเช้าตอนกลางคืนก็เช้าเช้าไลฟ์สด เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆร้องดัง ดังมากเลยจนพ่อนอนไม่หลับ อ้าว จ้องตื่นเข้ามาดู เอ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า เปล่า สบายดี นอนอยู่บนขอนไม้ สบายเฉิบเลย ร้องเสียงดัง อ้าว ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มละ ต้องเอาไฟฉายมาส่องดู โอ้ สบายดี สบายดี ไอเราก็เป็นห่วง เนาะ อืม บางทีร้องเสียงดังๆ เสียงหลงนี่เราต้องลุกมาดูบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าปล่อยเขาร้องแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ
อ้าวออกมาเหรออ้าวออกมาเล่นอ่ะจับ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 เอเออ่าเชื่องมากอ่ะอ่ะนอนสิลูกนอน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 หงายท้องนะนอนหงายท้องดูเออ เออ โอเคโอเค หลบดีๆอยู่ดีๆนะ ระวังงู ระวังอะไรเอาตัวรอดนะลูกนะ กบตัวนี้นะครับเราซื้อหน้าเขียงมานะเราซื้อหน้าเขียงมา แล้วเขาก็จะมาหาผมทุกเช้าทุกเย็นอ่า อ่าอ่ามาหาพ่อลูกมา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 อ่าขึ้นโอ้ โอเคโอเคไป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 โอเคไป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 